แม่บ้านแมคโครกลับมาแล้วจ้า ฉันอยากพิสูจน์ไง ตรงนี้ชีสชุ่มฉ่ำฮะครึ่งกิโลนะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะเลิศนะอันเนี้ย โหก็ ถูกต้องมาก ไม่เหลือ แม่บ้านแมคโครกลับมาแล้วจ้า ก็อันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ หลายคนเรียกร้องว่าแบบเอาอีกค่ะพี่ หนูชอบดูพี่กินมาก มากินไปด้วยกันนะคะ อยู่เป็นเพื่อนยามคุณเหงา ยามคุณกินข้าวตอนพักเที่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เริ่มกันที่เมนูแรกเลยค่ะ ใครที่เป็นสายชอบ processed food แบบเรา แล้วก็เป็นสายกินชีสด้วยอาจจะกรี๊ดได้นะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ อันนี้คือไส้กรอกไก่รมควันหนังกรอบสอดไส้ชีสแล้วดูรูปชีสที่เขาทำซะก่อน ถ้า กินแล้วไม่เป็นอย่างนี้เสียใจนะ อันนี้คือตรา AFM เฮ้ยเอามีดมาลองผ่าดูดีกว่า ฉันอยากพิสูจน์ไงว่าแบบอันนี้คือแต่เขาเขียนนะว่าภาพประกอบเพื่อการโฆษณาเท่านั้นวันนั้นอย่าคาดหวังเยอะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่ก็ถ้าทำรูปมาขนาดเนี้ยก็หวังอยู่ปะ เพราะบางอันเขาก็จะทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันก็ได้อยู่ แต่ว่าแค่มันไปไม่ถึงขอบนะคะ มันอยู่ตรงกลางนะคะ แปลว่าถ้าเกิดจะขอเพื่อนกินว่าเธอเราขอชิมคำนึงดิเราให้เขากินถึงตรงกลางก่อนแล้วค่อยขอเขาชิมนะคะ เพราะชีสอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงขอบสองข้างมาไม่ถึงนะคะ ทุกคน เราจะมาลองรับทานกันแบบเปล่าๆกันก่อน อันนี้ฉันทำด้วยวิธีการอบเวฟนะคะ ถามว่าหนังกรอบไหม ไม่รู้สึกขนาดนั้น ไม่ได้กรอบมากเท่ากับอื่นๆที่เคยกิน เพราะอื่นๆที่เคยกินมันจะแบบกัดแล้วมันจะแบบกร่วมอะแต่อันเนี้ย ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าก็เห็นชีสชัดเจนนะเธอ ได้อยู่นะเธอดูดิ นี่ ก็ดูยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะพอกัดอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกว่าขอบๆอะชีสมันยังไม่ค่อยถึงเดี๋ยวขอกัดอีกคำหนึ่ง ตรงนี้ชีสชุ่มฉ่ำไม่เค็มเกิน แต่ว่าอย่างหนึ่งก็กินเปล่าๆก็ไม่อร่อยสู้ถ้าเวลาเราจิ้มซอสเนาะ จิ้มซอสยังไงก็เลิศกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ตามใจชอบแล้วนะคะ แต่ถามว่าเต็ม10ให้เท่าไหร่ ให้9 รสชาติโอเค ติดนิดนึง หนังไม่ได้กรอบอย่างที่คิด มันมีการกร่วมตอนกัด แต่ว่าชีสสะใจอยู่ใช้ได้ แล้วก็หักไปนิดนึงเพราะว่ามาไม่ถึงขอบค่ะ มันอยู่แค่ตรงกลาง แต่ว่าโอเคนะ นี่ราคาเท่าไหร่คะ
85 บาท
ฮะ ครึ่งกิโลนะ 550 กรัม 85 บาท ถูกมาก เฮ้ย ถ้าในแง่ราคาเราได้โคตรจะเยอะขนาดเนี้ย ฉันให้ 15 เต็ม 10เลยฉันว่าคุ้มมาก เฮ้ย คุ้มมาก ไปที่เมนูถัดไป ชิ้นต่อไปที่เราจะมาลองชิมกันนะคะ สิ่งนี้เป็น fish ball กับไข่ปลาที่อยู่ข้างใน 122 บาท ครึ่งโล คือให้เยอะมาก แล้วหน้าตา packaging คือโคตรจะดูดีอะคือ texture ของถุงเอยใดๆเอยแบบการออกแบบดูแพงดูแพงกว่า 122 บาทพุ่งตรงนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราอุ่นมาแล้ว ควันฉุยๆนะคะ เธอเห็นควันปะ เห็นปะ
ผ่าให้ดูข้างในได้ไหมคะชาวเน็ตถาม
ได้สิคะ อ๋อชาวเน็ตถาม อันนี้เราไลฟ์สดอยู่เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อชาวเน็ตถามว่าผ่าให้ดูข้างในได้ไหม
แม่
พา โอ้ แม่แน่นนะ แม่ เยอะนะแน่นนะเธอ นี่ อย่างแน่นนี่คือครึ่งเดียวนะคะมีครึ่งหนึ่งเพราะเราผ่าตรงกลางเป๊ะจัดไปนะคะควันฉุยมากเลยลูกกลิ่นปลามากลูกชิ้นปลาสุดๆอ่ะ ใครเป็นสายแบบชอบชาบูนะคือว่าเลิศรสชาติดีนะเนี่ยเธอคือรสชาติมันไม่ได้จัดมีความติดหวานเล็กๆอร่อยอ่ะมีความมันๆ เค็มนิดๆแต่ว่าออกไปทางหวานมากกว่าแบบมีความแบบเหมือนกินอารมณ์แบบอาหารทะเลแล้วเนื้อปลามันหวาน feel นั้นอ่ะไม่ได้เป็น feel หวานน้ำตาลเป็นหวานอีกแบบหนึ่ง นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะเลิศนะอันเนี้ยแก เต็ม10ไม่หักอันเนี้ยได้แค่ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันรสเด็ดด้วยเพราะว่ามันจะจึ้งมันจะเลิศแล้วราคาไม่แพงเต็ม10ไม่หักค่ะอันนี้เลิศ มาจ้ะอันนี้คือถุงทองไส้กุ้งนะคะแบรนด์ Arrow ก็คือแบรนด์ที่อยู่คู่ติดกับแมคโครมายาวนานและตลอดไปแล้วก็จะต้องมีทุกเทปเนาะเพราะเขาทำทุกอย่างสิ่งนี้ก็คือจะคล้ายๆกับตัวอีบิโรไหมคิดว่าน่าจะคล้ายๆกันแต่ว่ามาในอีกรูปทรงหนึ่งถุงทองนะคะถุงทองถุงใจอันนี้ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
ใช่
เอานะ โหก็ อร่อยมากเลยแล้วมันกรอบเลยอะติดนิดเดียวคือพอเราใช้ตัวหม้อทอดไร้น้ำมันอะมันจะมีความ ผงแป้งตรงเนี้ยคือจริงๆมันสุกนะเพราะมันเจอความร้อนคือแป้งอะมันสุกแหละแต่ว่าผงแป้งมันจะยังเป็นผงแป้งอยู่มันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยรู้สึกกินแล้วอาจจะแบบตรงลิ้นอะรู้สึกเหมือนเรากินแป้งนิดนึงถ้าทอดน้ำมันฉันเชื่อว่ามันจะเลิศกว่านี้ไปอีกเพราะว่าน้ำมันมันก็จะมีความแบบอมเข้าไปอยู่ในแป้งนิดนึงแต่เนี้ยก็จะแบบแห้งๆอันนี้ก็คือเป็นช้อยส์ของคนที่อยากจะรักษาสุขภาพมากขึ้นก็ต้องยอมรับในความแป้งตรงนี้แต่ใดๆคือรสชาติดี texture ดีถูกต้องแล้วราคาค่ะ720 กรัม 48 ชิ้นนี้
285
285 บาทเกือบกิโลนะว่าอย่างเนี้ย200กว่าบาทเองอะอร่อยเต็ม10ให้15ถูกใจมากถ้าได้แบบ อีตัวน้ำจิ้มไก่อะน้ำจิ้มไก่มันจะเลิศมันจะแบบโอ้ถูกต้องหรือเป็นพวกแบบไอเนี้ยมายองเนสวาซาบิมันจะเลิศนะเธออันนี้ถูกต้องมากแอโร่ทำดีค่ะปรบมือ ไปกันต่อไป แอโร่ยังอยู่กับเรานะคะ อันนี้เป็นเอ็นข้อไก่ทอดนะจ๊ะ หน้าตาดูดีมากเลย เช่นเคยใช้หม้อทอดไร้ น้ำมันนะคะ นี่หน้าตาดูสวยอะดูแบบดูดีอะเธอ นี่นะคะ ถูกต้องมาก มันกรุบแล้วก็เขาหมักมาในรสชาติที่มันพอดีมากเลยอะมันแบบนี่คือเอ็นข้อไก่ทอดที่ถูกต้อง ถ้าเอาไปทอดน้ำมัน ฉันว่าจะได้ความกรุบกรอบ ถ้าทอดเป็นให้มันแบบให้มันข้างนอกมันกรอบขึ้นให้มันเหลืองทองแล้วกรอบขึ้น มันจะยิ่งฟินไปกันใหญ่เว้ยเธอ แล้วมันไม่ได้เป็นแบบเอ็นข้อไก่ทอดที่มันแห้งๆอะบางทีมันจะแบบ ตัวแป้งข้างนอกมันจะแบบติดไปเลยแห้งๆแบบกัดแล้วก็แข็งๆหน่อย แต่อันเนี้ยมันยังมีแบบเหมือนมันยังมีตัวเนื้อตัวข้อตัวอะไรบางอย่างที่ใช่ความกรึบมันมีอยู่แล้วเพราะมันด้วยความเป็นแบบเหมือนเป็นข้อไก่อะแต่ว่ามันมีเอ็นด้วยแล้วมันมีความแบบติดเนื้อมานิดนึงเว้ยเพราะฉะนั้นเวลาเคี้ยวอะมันจะกรุบๆแบบที่ยังมีความนุ่มอยู่ไม่ได้แข็งจนรู้สึกว่าอ้อยเคี้ยวแล้วแบบว่าปวดฟันอะไรเงี้ยกินง่ายมากและน่ากลัวว่าจะกินได้เยอะมากๆด้วยนะคะเพราะว่ามันเพลินมากอร่อยมากอันนี้ให้20เลยว่ะอันนี้ฉันให้20เลยเพราะอร่อยเกินอันนี้ดีมากแล้วก็ราคานะคะ800กรัมเท่าไหร่รู้ไหม209 บาทแก209 บาทคือพร้อมทานนะคะคือแค่เอาไปโยนใส่หม้อโยนใส่หม้อไร้น้ำมันหรือว่าเอาไปโยนใส่กระทะใส่น้ำมันร้อนๆแป๊บเดียวได้กินเลยอ่ะโลเขาไม่ธรรมดาว่ะเขาไม่ได้จ่ายตังค์นะคะอันนี้จ่ายตังค์ซื้อเขามานะคะแต่ว่าคารวะว่ะอันนี้สุดยอด มาจ้ะสิ่งนี้นะคะคือ Choco Bomb นะคะตรา Choco Fruits นะคะก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่เราเคยกินอันนั้นคือ Rolling Pin คล้ายๆ Choco Gem นะคะโอเคข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคือ packaging คล้ายกันก็คือมาในลักษณะที่มันเป็นแบบถ้วยมีฝาปิดแบบนี้นะคะข้างในก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่เคลือบกับช็อกโกแลตนะคะแล้วก็มาลองกินกันแต่อย่างหนึ่งก็คือชิ้นจะเล็กกว่าปะชิ้นจะดูเล็กกว่าเนาะสตรอเบอรี่นะลองชิมดู เฮ้ยเปรี้ยวหวานกำลังดีมาก อันนี้คือเหมือนเขาอะใช้สตรอเบอรี่ที่มันไม่ได้หวานมากโซมันจะมีรสเปรี้ยวแต่ว่าตัวช็อกโกแลตเคลือบแบบมีความหวานปนขมเพราะว่ามันมีทั้ง white choc แล้วก็ dark choc แช่ freeze มาก็คือตัวสตรอเบอรี่มันจะมีความแบบ เคี้ยวแล้วยังมีความแบบ อย่างเงี้ยอยู่อะเธอมันสดชื่นนะเนี่ยว่าไปรู้สึกว่ารสชาติมันตัดกันแบบกำลังดีมันเลยไม่มีอะไรที่มันแบบโดดมากเกินไปกินได้เพลินๆนะคะระวังสุขภาพกันด้วยนะคะราคาเท่าไหร่นะ180 บาทได้เยอะอยู่นะเธอ180 บาทเฮ้ยอันนี้โอเคเต็ม10ไม่หักอร่อยแล้วก็แบบมีความกินแล้วตื่นนิดนึงเพราะว่าน้องสตรอเบอรี่เขาจะแบบติดเปรี้ยวนิดนึงไม่ได้หวานไปทั้งหมดทั้งช็อกโกแลตทั้งสตรอเบอรี่นะคะ มาจากอันนี้นะคะไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบสารภาพได้ปะคือจริงๆแล้วอันนี้เราเคยซื้อมาตอนเทปแมคโครสักเทปหนึ่งไม่1ก็2แล้วกินไม่ไหวมันเยอะเกินก็เลยแบบอ่ะเก็บไว้คราวหน้าละกันอะไรเงี้ยก็เก็บใส่ freeze แล้วไอ้คราวหน้านั้นน่ะมันมาไม่ถึงสักทีมีวันหนึ่งหิวจังเลยอยากกินอะไรก็ไม่รู้ก็ค้นตู้เย็นก็เลยเจอสิ่งนี้ก็เลยแบบเอ้ยอันนี้ของไทยนี่หว่าเออไม่เป็นไรกินไปเถอะกินไปอันนึงอ่ะที่เหลือก็มารีวิวแล้วกัน แกอร่อยมากกินหมดสารภาพเลยอันนี้เคยกินแล้วอร่อยมากแบบเอาให้อิงกินอิงก็แบบโหอร่อยมากอร่อยจริงอันเนี้ยแล้วคือแบบตัว packaging เขาอะจะมีความแบบตอนแรกที่พูดอะเราก็บอกว่า packaging เขาดูเหมือนโมจินครสวรรค์เนาะเหมือนเวลาไปเที่ยวแล้วแบบไปซื้อของฝากอะไอ้ฉันก็เลยลองดูพลิกหลังกล่องดูว่าแบบเป็นของที่ไหนนครสวรรค์อ๋อที่คิดก็คือถูกต้องแล้ว packaging ก็คือก็มาจากแบบนั้นจริงๆนะคะก็คือความเป็นโมจิแล้วเขาก็เอามา adapt ให้มันกลายเป็นนี่สิ่งนี้ไปแทนกลายเป็นแบบดูไบมาใช่ไหมล่ะช็อกโกแลตดูไบมาก็จัดไปเลยจ้าก็เอามา adapt กลายเป็นโมจิที่บวกกับช็อกโกแลตดูไบอีกทีนึงข้างในเขาจะเป็นอย่างงี้ทีละอันนี่ไงฉันถึงคิดว่าแบบก็แกะกินอันนึงที่เหลือก็รีวิวก็ได้เป็นไงล่ะไม่เหลือ นี่ออกมาเป็นเงี้ยนะคะโมจิโมใจเราเคยกินคล้ายๆแบบนี้คือเป็นตัวเทปเซเว่นต้องขอโทษน้องนางเซเว่นจริงๆเพราะว่าดันเคยกินอันนี้ก่อนพอกินอันนั้นอะในหัวมันมีการเปรียบเทียบเว้ยอันนี้อร่อยกว่าจริงๆยิ่งถ้าแช่ freeze มาคือแบบความกรอบของคุณาฟาและความที่ช็อกโกแลตมันยังแข็งตัวอยู่มันแบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะผ่าให้ดูนะคะพอดีชาวเน็ตเขาบอกว่าพี่คะผ่าให้ดูหน่อยได้ไหมคะนี่นะคะ หน้าตาเป็นงี้เธอ นี่นะคะก็จะเป็นโมจิแล้วก็มีช็อกโกแลตดูไบแล้วก็มีคุณาฟาอยู่ข้างในเนาะกินให้ดูดีกว่า นี่ความกรอบปะ คือแบบมันยังกรอบอยู่เลยอะแต่ว่าตัวแบบของเซเว่นมันไม่ค่อยกรอบอะอันนั้นมันยวบกว่าแล้วก็ช็อกโกแลตก็แบบไม่แข็งแล้วอะแบบว่าเป็นแบบเหลวไปแล้วแต่อันนี้คือแบบ หวานกำลังดีคือความแป้งโมจิมันจะไม่ได้หวานมากโซแป้งโมจิมันช่วยมาเบรกให้แบบให้ทั้งคำนั้นอะมันไม่หวานเลี่ยนเกินบางทีช็อกโกแลตดูไบกินเยอะไปบางทีก็อาจจะเลี่ยนแล้วหนึ่งชิ้นกำลังดีในแง่แบบอยากกินอะไรรองท้องที่แบบยังไม่ถึงมื้อใหญ่หรืออะไรบางอย่างก็กินอันนี้เป็นหนึ่งชิ้นฉันว่ามันอยู่ท้องได้ประมาณหนึ่งถูกใจมากชอบมากราคาไม่แพงด้วยอันนี้นะคะกล่องนี้140 บาทนะคะช็อกโกแลตดูไบในราคา140 บาทอะแกมันไม่ค่อยมีให้ซื้อกันได้นะบอกเลยได้ทั้งกล่องขนาดนี้นะคะ ไปต่อ ยังอยู่กันที่ไดฟูกุนะคะเหมือนทีมงานเห็นว่าชอบนักใช่ไหมเอาไปกินอีกนะคะอันนี้คือโอวัลตินไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบแม่ต้องเลือกสักอย่างแม่เป็นทุกอย่างเลยตอนเนี้ยแม่เอาโอวัลตินแม่เอาไดฟูกุแม่เอาช็อกโกแลตดูไบแม่เป็น3อย่างในร่างเดียวแม่เป็นเยอะเหมือนกันคนตามอารมณ์ไม่ทันทำไมวะทำไมเวลาแบบโอวัลตินโรงเรียนไมโลโรงเรียนเวลาเขามาที่โรงเรียนแล้วแบบเอามาให้เด็กชิมทำไมมันอร่อยกว่าเวลาไปซื้อเองไม่เข้าใจค่ะมีใครทำวิจัยหรือยัง Packaging เหมือนเดิม อันนี้ราคาถูกลงนะคะ อันนู้น140 บาท อันนี้ 120 บาทเท่านั้นเอง หน้าตาเป็นไง เอ๋ย หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย คล้ายๆกันผ่าให้ดูอีกแล้ว เพราะว่าชาวเน็ตขอมา เขาเพิ่งคอมเมนต์มาเมื่อกี้นี่เลยนะคะ อุ๊ย อันนี้เป็นแบบ white choc ว่ะเธอ ไม่ใช่ช็อกโกแลตดูไบแบบสีดำนะคะแต่ฉันว่ามันเป็นแบบไม่ใช่พิสตาชิโอแน่เลย อ่านส่วนผสมแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าเป็น spread โอวัลตินเข้มข้นคลุกเคล้าคุณาฟ้าแสนกรุบกรอบ เคลือบ white chocolate และเพิ่มความนัวห่อหุ้มด้วยไดฟุกุแป้งสุดนุ่มนิ่มจากแดรี่โด และก็มาจากนครสวรรค์เช่นเคย เพราะว่ายี่ห้อเดียวกันนะคะ คือแบบไดฟุกุนุ่มมาก นุ่มจริง ความกรอบ คุณาฟ้ากรอบมาก เอาจริงปะแยกไม่ค่อยออก รสชาติคล้ายๆกันเลยอะถ้าต่างอาจจะต่างที่กลิ่นนิดเดียว รสชาติคล้ายกัน อันนี้หวานกว่านิดนึง อันนู้นมันแบบอาจจะได้กลิ่นพิสตาชิโอมาหน่อย แต่อันนี้กลิ่นจะเป็นช็อกโกแลตไปเลย เพราะว่ามันเป็นทั้ง white choc แล้วก็ตัวโอวัลตินรวมกัน ก็เลยจะแบบกลิ่นไปทางเดียวกัน ถ้าชอบอันนู้นมากกว่าวะรู้สึกว่ามันดู complex กว่าแบบมันมีหลายมิติหลาย layer กว่าแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าพอมันเป็นแม้จะเป็น white choc ก็ตามหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็คือแบบมันจะไปในทางเดียวกันมันจะดูอาจจะดูรสชาติแบบดูแบนกว่า แต่ว่าใดๆก็ตาม texture ความกรอบก็คือดีเยี่ยมทั้งคู่ทำได้ดีเพราะมันยี่ห้อเดียวกันเขาก็คงรู้วิธีแหละว่ามันจะทำยังไงให้มันกรอบแบบนี้นะแต่ก็ให้เต็ม10ไม่หักนะฉันว่าอันนี้มันอาจจะเหมาะกับคนที่งบน้อยกว่า หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบช็อกโกแลต lover กว่าชอบโอวัลตินความกลิ่นแบบติดโอวัลตินหน่อยๆอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบอันนี้มากกว่า ก็ไม่หักเช่นเดียวกันนะคะ นี่หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะเทปนี้ถือว่าดีนะตรงใจกินอะไรก็อร่อยนะคะหลายคนอาจจะบอกว่าพี่หนูก็ไม่เคยเห็นพี่ด่าใครเลยมันมีค่ะที่ชิมแล้วรู้สึกว่าไม่อร่อยจริงๆแล้วก็พูดถ่ายไปแล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ลงดีกว่าเพราะว่าไม่อยากทำร้ายใครอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของ taste แต่ละคนรสชาติความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากินแล้วอร่อยคุณอาจจะไม่อร่อยก็ได้หรือสิ่งที่คุณกินแล้วอร่อยผมอาจจะกินแล้วไม่อร่อยก็ได้นะคะก็ดูไว้เป็นความบันเทิงนะคะก็ยินดีทุกครั้งที่ได้มาเป็นเพื่อนยามกินข้าวของทุกคนส้มมารีเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะคะวอนทุกคนไปดู MV เพลงถ้าคนจะใช่มันใช่ไปนานแล้วนะคะอยู่ที่ช่องส้มมารีมิวสิกนะคะก็ไหนๆเราก็อุตส่าห์เป็นเพื่อนกินข้าวอยู่บ่อยๆแล้วก็ช่วยไปปั่นวิวให้หน่อยละกันนะคะกราบทุกคนค่ะ
ถ้าคนจะใช่มันใช่ไปนานแล้วไม่ต้องทนอยู่แบบนี้
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ MV ของส้มด้วยนะคะน้ององลีหล่อมากบอกแค่นี้แหละแล้วถ้าดูแล้วร้องไห้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย